เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าใครดูช่องผมเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนที่ทำเนื้อหาเกมที่มีความตึงเครียดสูง ไม่ว่าจะเป็น gore cannibalism หรือแม้กระทั่ง pedophile ผมก็ทำมาแล้ว จนกระทั่งผมได้รู้สึกว่าการที่ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้มากๆ หรือว่าเสพอะไรแบบนี้เป็นจำนวนมากๆในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มทำให้สุขภาพจิตของผมนั้นปั่นป่วน ผมรู้นะครับว่ามันจะต้องมีสักคอมเมนต์2คอมเมนต์นี่แหละครับผมบอกว่าแค่นี้ก็ทนไม่ได้เหรอใช่ ผมทนมานานแล้วเว้ย ลองจินตนาการดูนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องอยู่กับสื่ออะไรก็ตามแต่ที่มีทั้ง gore cannibalism แล้วก็ pedophile ที่ผมเกลียดเนี่ย ถ้าเจอกันหลายๆสัปดาห์ติดต่อกันเนี่ยผมคงช็อกตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปวันนี้เนี่ยผมจะหาอะไรสบายๆมาเล่นละกัน อย่างเช่น ช่วยเจ้ากบน้อยออกจากหม้อทำความร้อนแบบนี้ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผม CEO VTuber SICXERZ CORE และใช่ผมบอกแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะหาเกมสบายๆมาเล่นกัน วันนี้เราจะมาช่วยเจ้ากบน้อยจากการโดนต้มอย่างช้าๆกันในเกม Froggy Pod นั่นเอง แล้วก็ถือว่าเป็นการที่ผมนั้นได้ฉีกแนวออกมาอีกอย่างหนึ่งด้วย เพราะว่าเกมนี้นั้นคือ Visual Novel ที่ถูกพัฒนาโดยคุณ Kentas Mori นะครับผม ที่ทั้งวาดเอง แต่งเพลงเอง ทำสคริปต์เอง แล้วก็เขียนเรื่องด้วยตัวเอง โคตรเก่งเลยคนเนี้ย และผมเนี่ยก็สบประมาไว้เยอะนะครับผมว่า Visual Novel เนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยสนุก เพราะว่าเรานั้นก็ทำได้เพียงแค่อ่าน เราไม่สามารถ interact อะไรได้มาก นอกจากที่จะเลือกแค่ตัวเลือก 2-3 อย่างแค่นั้น แต่ว่าเนื้อหาในเกมนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเล่นมาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนจดหมายรักที่อยากจะบอกใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามีอยู่จำนวน 80% นะครับผมที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผม และถ้าคุณเนี่ยอยากจะเป็น 20% ที่เหลือ หรือว่าอยากจะสนับสนุนผมต่อไปให้มีกำลังใจในการทำคลิปเนี่ยแนะนำว่าให้เลื่อนลงไปกด Subscribe ข้างล่างให้หน่อย กดไลค์ด้วยก็ดี กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ มันจะเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็ผมจะขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเอง และถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องเนี่ยจะเปิดให้เห็นว่าเจ้าฟร็อกกี้นั้นกำลังนอนแผ่สบายอยู่ในหม้ออยู่เลย แต่ว่าในไม่ช้านั้นหม้อนั้นเนี่ยก็จะเริ่มร้อนเดือดระอุ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของเราก็คือการพยายามโน้มน้าวให้เจ้าฟร็อกกี้นั้นออกมาจากหม้อนั้นให้ได้ ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าการที่จะโน้มน้าวให้เจ้ากบตัวน้อยที่กำลังนอนสบายอยู่ในหม้ออุ่นๆเนี่ยมันก็ช่างยากเหลือเกิน ก็เป็นไปตามหลักนะครับ เจ้ากบเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่หรอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังโดนต้มอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็คือพยายามปลุกเขาขึ้นมาก่อน แต่ว่าการปลุกของผมนั้นไม่ใช่การใช้เสียง แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะจิ้มเขาเลย เพื่อให้เขานั้นได้รู้สึกตัว ถึงแม้ว่าจะสบายแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้ามีสิ่งเร้าไปจิ้มจิ้มเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกตัวแล้วก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้แหละฮะ ถึงแม้ว่าเขากำลังตกใจอยู่ แต่เราก็ถามไปก่อนเลยครับผมว่าทำไมถึงอยู่ในหม้อเนี่ยฮะ แล้วมันจะถามเรากลับนะครับผมว่าทำไมเราถึงอยู่ตรงนี้แทนล่ะ มันกำลังงีบอยู่อิ่มๆแท้ๆเลยไปปลุกมันทำไมฮะ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะขอโทษมันด้วยความสุภาพและนอบน้อมนะครับ แล้วมันก็ ใช่ให้อภัยโคตรง่ายเลย เป็นกบที่ friendly ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วมั้งนะเพราะว่ากบส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับผมมันจะไปอยู่ตามวิดีโอแล้วก็ร้องมูฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละ แต่ว่าที่มันอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ยเพราะว่าน้ำเนี่ยกำลังอุ่นเลย และตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังรอน้ำให้อุ่นขึ้นอีกนิดหนึ่ง โดยที่มันไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะครับว่ามันเนี่ยกำลังถูกต้มอย่างช้าๆ ผมเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนนะครับผมว่ามีคำอุปมาอุปไมยหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่าการต้มกบ การต้มกบเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยปล่อยให้กบเนี่ยอยู่ในน้ำอุ่นธรรมดา แล้วก็ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิมันไปเรื่อยๆจนกว่ากบเนี่ยจะสุก โดยที่เจ้ากบนั้นเนี่ยจะไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปจนมันทำร้ายตัวเอง แต่ถ้ากลับกันนะครับถ้าเราเนี่ยโยนกบลงไปในน้ำเดือดแล้วก็มันก็จะรีบโดดออกหนีทันทีเลยเพราะรู้ว่ามันอันตราย สิ่งนี้เนี่ยมันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนเรานั้นไม่รู้ตัวและสุดท้ายแล้วบางทีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราก็ได้ โดยที่เมื่อเราถามเจ้ากบนะครับผมว่าเนี่ยนายอยู่มานานแค่ไหนแล้ว มันก็จะบอกว่ามันไม่รู้ แต่รู้สึกว่าน่าจะระยะหนึ่งแล้วล่ะและแถมตอนนี้เนี่ยมันก็รู้สึกเปื่อยมากๆเลย มันไม่อยากจะทำอะไรเลยในวันนี้ อยากจะนอนแผ่อยู่เฉยๆในหม้อนี่แหละ แล้วมันเนี่ยจะถามเรากลับมาอีกทีนะครับผมว่าวันนี้เราเป็นยังไงบ้าง ใช่ผมก็ตอบตามตรงนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับวันทั่วๆไปเนี่ยแหละ same as usual นะ ซึ่งใช่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแล้ว เพราะมันทั้งสงบสุขและแถมไม่มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนด้วย ถึงแม้ว่าในทุกๆวันเนี่ยมันอาจจะดูเป็นวันที่น่าเบื่อก็ตามแต่ว่าการดำเนินชีวิตแบบมีกิจวัตรแบบนี้เนี่ยมันก็ดูไม่แย่ถูกต้องไหมล่ะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรในทุกๆวัน และเจ้ากบเนี่ยก็จะนอนสบายใจเฉิบอีกแล้วนะครับและเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลุกเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะบอกว่าหม้อนี้เนี่ยมันก็อุ่นดีเหมือนกันนะสบายจริงๆเลย อยากจะเข้ามาร่วมด้วยไหมล่ะ แต่ว่าเรานะครับผมไม่อยากจะเข้าไปร่วมด้วย และยังถามไปอีกว่าการที่ใส่แจ็คเก็ตลงไปในน้ำเนี่ยอย่างนี้เนี่ยมันไม่บาปไปหน่อยเหรอเหนอะหนะมากเลยนะอย่างนั้นน่ะเจ้ากบเนี่ยก็จะเด้งพรวดขึ้นมานะครับแล้วบอกว่าเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ทำได้ มันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะเปียกหรือไม่เปียกเนี่ยมันก็เข้าใจดีแหละว่าเราจะพยายามเอามันออกมา แต่ว่าฝันไปเหอะมันไม่ออก แต่ว่าความเอาแต่ใจของเจ้ากบตัวนี้เนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะครับมันบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันออกไปแล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแล้วก็กลับไปรับความผิดชอบแบบผู้ใหญ่ ซึ่งผมก็ตอบไปนะครับผมว่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ จริงๆ แล้วมันจะตอบกลับมานะครับผมว่าใช่แล้วนายรู้ได้ยังไง และแถมที่นี่เนี่ยก็ยังรู้สึกสบายกว่าด้วย และที่สำคัญนายเป็นใครกันแน่ และมันเนี่ยเลือกที่จะแช่อยู่ในหม้อนี้ต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามารบกวนกันเลยดีกว่า แล้วถ้าเห็นว่าสักพักหนึ่งแล้วเรายังไม่ไปเนี่ยเจ้ากบตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มชวนเราคุยนะครับว่าทำไมถึงไม่พูดเรื่องอื่นบ้างล่ะ นอกจากการที่จะเอาเขาออกไปจากหม้อโดยการเปิด topic แรกก็คือเราเนี่ยชอบทำอะไรบ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็ตอบไปว่าผมมาชอบเล่นเกมนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ก็จะยุ่งจะตายอยู่แล้วแต่ตอบไปเหอะว่าชอบเล่นเกมเจ้ากบนี้ก็จะบอกว่าเขาเนี่ยก็ชอบเล่นเกมเหมือนกันเลย แต่ว่าก็จะมีหลายๆคนบอกว่าการเล่นเกมนั้นเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะทำไมถึงไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างล่ะ อย่างเช่นการพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าไปสู่เป้าหมาย ใช่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะเก็บเวลในเกมซะมากกว่า เพราะว่าเก็บเวลในเกมมันชิลใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่การเก็บเวลในชีวิตจริงที่ทั้งเหนื่อยและก็น่าเบื่อ เมื่อเราถามลึกไปว่าเจ้ากบชอบทำอะไรอีก มันจะบอกว่ามันนะชอบเล่นกีตาร์ และก่อนที่จะมาลงหม้อเนี่ยมันก็เพิ่งเล่นไปเองตอนเช้า และตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังเขียนเพลงด้วย แล้วมันก็ภูมิใจสุดๆเลย แล้วมันเนี่ยไม่อยากให้เราฟังนะฮะ ถึงเราจะขอเขาฟังขนาดไหนก็ตามแต่มันก็จะไม่ให้ฟังอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันคิดว่ามันยังไม่ดีพอ เพราะว่า beat กับเนื้อร้องเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทางกันเลย แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ลองดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ และที่สำคัญมันก็จะไม่ให้เราฟังอยู่ดีนะครับ และเราจะได้รู้อีกว่าสิ่งที่มันชอบทำเนี่ยก็คือการทำโอริกามิ โอริกามิเนี่ยคือการพับกระดาษแบบญี่ปุ่น ถือว่าเป็นศิลปะอีกขั้นหนึ่งเลย โดยที่มีความเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะสำเร็จพรในสักข้อหนึ่งเนี่ยให้เราเนี่ยพับนกกระดาษเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,000 ตัว แล้วเราจะได้พรอย่างที่ปรารถนา ถึงแม้ว่าเจ้ากบตัวนี้เนี่ยจะชอบพับโอริกามิมากแค่ไหน แต่เจ้ากบตัวนี้ก็ไม่มีพรที่จะขอ เหมือนกับว่าชีวิตของมันนั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยตั้งแต่แรก เราจึงได้เสนอนะครับว่าถ้าไม่มีพรเนี่ยก็ลองคิดขึ้นมาสักข้อหนึ่งสิ ซึ่งเจ้ากบเนี่ยก็คิดว่าถ้าบางทีเนี่ยถ้าเขาอยากจะขอพรสักข้อหนึ่งเขาคงอยากจะอยู่กับคนที่เขารักแหละนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ซึ่งมันเนี่ยก็ได้บอกไว้อีกว่าบางทีเนี่ยถ้าเวลาของฉันมาถึงแล้วก็เราคงจะได้เจอกันอีกครั้งบนท้องฟ้า หรือไม่ก็ที่ไหนสักที่นึงที่คนตายเขาจะไปกัน ซึ่งทีนี้เราก็รู้เลยนะครับผมว่าคนที่ฟร็อกกี้รักนั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้จากไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตก็เป็นได้ โดยที่ถ้าเราคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้าฟร็อกกี้นั้นก็จะค่อยๆเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งขึ้นมา เธอเนี่ยชื่อว่าแซปและเขาเนี่ยก็คิดถึงแซปมากๆเลย ดูจากท่าทางแล้วหลังจากที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยแขนขาของเขานั้นก็เริ่มอ่อนปวกเปียกเริ่มเหลวเหมือนเส้นสปาเกตตี้เหมือนกับว่าแซปนั้นเป็นเหมือนส่วนสำคัญในชีวิตของเขาถ้าไม่มีเธอ เขาคนนี้ก็คงจะไม่มี motivation ในการใช้ชีวิตจริงๆนั่นแหละ เหมือนกับคนเรานะครับที่บางทีเวลาเราเสียของที่รักหรือว่าเสียคนรักเราไปเนี่ยเรานั้นก็คงจะไม่มี motivation ในการใช้ชีวิตเหมือนกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือการให้กำลังใจตัวเอง และก็ค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ และเจ้ากบน้อยเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดูท้องฟ้ามาตั้งนานแล้วนะ พูดถึงท้องฟ้าเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะไปอวกาศมาโดยตลอดเลย อยากจะประกอบอาชีพเป็นนักบินอวกาศ แต่ว่านั่นก็คงจะดูยากเกินไปสำหรับเขา เขาจึงได้พับกระดาษและก็ร่อนมันไปตามท้องฟ้าและจินตนาการถึงท้องฟ้าที่แสนสวยงาม เหมือนกับว่าลึกๆแล้ว เขานั้นก็มีความฝันนั่นแหละ เขายังอยากใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน แต่ว่าณตอนนี้ความเสียใจนั้นมันได้แทนที่ตรงนั้น และทำให้เขานั้นรู้สึกถึงความเปื่อย ไม่อยากจะออกไปไหน ไม่อยากจะทำอะไร และเขายังแปลกใจนะครับว่าทำไมเราเนี่ยยังอยู่ได้นานขนาดนี้ บางทีเนี่ยนายควรจะไปได้แล้วนะ และก็ใช่หม้อนี้มันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย แล้วเราจะถามเขาไปนะครับว่าทำไมฟร็อกกี้เนี่ยถึงไม่ออกมาจากหม้อนั้นสักที หลังจากสิ้นเสียงถามไปแล้วสีหน้าของเจ้าฟร็อกกี้นั้นก็ได้เปลี่ยนไป เขานั้นรู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยเขาจะต้องออกไป และถ้าสมมุติว่าเขาออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับความวุ่นวาย กลับไปทำงาน กลับไปไต่ตำแหน่งเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วเมื่อไหร่มันจะจบสิ้นล่ะ มันก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และในช่วงท้ายของวันล่ะ ไม่มีใครคอยรับฟังเรา ไม่มีใครคอยถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง หิวไหม เหนื่อยไหม มาทั้งเหงาแล้วก็เหนื่อย ถ้าเปรียบดังตัวเองเป็นเหมือนกับเทียนไขเล่มหนึ่ง ตอนนี้เทียนไขนั้นก็คงจะไหม้มอดไปหมดแล้วล่ะ และเขาก็จะพูดต่อนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยที่อยู่นอกหม้อนั่นน่ะ มันเหมาะกับเขาแล้วจริงๆงั้นเหรอ รู้ไหมคนข้างนอกนั่นน่ะเขาดูท่าทางต่างจากเราเยอะเลยนะ หนุ่มสาวเหล่านั้นเนี่ยเขาเต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยความฝัน เต็มไปด้วย energy ที่พร้อมจะลุยในสิ่งต่างๆ และรู้ไหมมันต่างกันตรงไหน มันต่างกับตรงที่เขานั้นไม่มีทั้ง passion ไม่มีทั้งความฝัน และไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะออกจากหม้อนี้เลย แต่ก่อนนะครับเขาเนี่ยยังมีแซปอยู่ แซปเนี่ยทำให้เขารู้สึกมีความสุข แซปเนี่ยทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว และเขาก็รู้นะครับว่ามันไม่ควรจะมาเป็นแบบนี้หรอก แต่ว่าแซปเนี่ยก็คือ passion ของเขานั่นแหละ เป็น passion ที่ทำให้ฟร็อกกี้นั้นดำเนินชีวิตต่อไปได้ เธอนั้นช่างเอาใจใส่แล้วก็ให้ค่าในสิ่งที่เขาทำ และก็คอยให้กำลังใจในยามที่เขาล้ม และแซปเนี่ยก็คือคนคนเดียวในโลกนี้แล้วล่ะที่จะทำแบบนี้กับเขา แต่ว่าณตอนนี้แซปนั้นได้จากไปแล้ว แซปไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกต่อไป เพราะว่าเธอนั้นได้จากไปเพราะโรคร้ายเมื่อปีก่อน ตอนนี้ฟร็อกกี้นั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเขาควรจะทำยังไงต่อไปแล้ว นอกจากค่อยๆเฉาเหมือนกับดอกไม้ที่ไม่ได้รับการดูแลรักษา และการที่เขาใช้ชีวิตต่อไปแบบนี้เนี่ยมันคือการใช้ชีวิตแบบไม่มีความหมายเลย เหมือนกับอยู่ไปวันๆอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความฝัน ไม่มี passion และสิ่งเดียวที่จะปลอบประโลมเขาได้เนี่ยมันก็คงจะมีแต่ความอบอุ่นจากหม้อนี่แหละ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดหรือเปล่าล่ะ สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มพูดออกมาอีกนะครับว่าบางทีเนี่ยคิดไหมว่าเขาเนี่ยกำลังทำให้ครอบครัวเนี่ยผิดหวัง เพราะว่ามันอยู่ในหัวของเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าแซปนั้นจะจากไป แต่ว่าเขานั้นก็ยังมีครอบครัวที่คอยที่จะหวังพึ่งพาเขาอยู่ที่บ้านแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ นอนอยู่ในหม้อเฉยๆไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับเวลาเนี่ยมันได้หยุดลงเมื่อเขาเนี่ยเอาตัวจุ่มลงไปในหม้ออุ่นๆนี้ เมื่อเขาอยู่ในหม้อแห่งนี้เนี่ยเขานั้นละทิ้งสิ้นไปแล้วทั้งความกังวลและก็ปัญหา แต่เขาก็ยังคิดอยู่นะครับว่าถ้าครอบครัวที่ทั้งคาดหวังในตัวเขาและก็รอที่จะพึ่งพาเขาเนี่ย มาเจอกับเขาในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยคงจะผิดหวังในตัวเขาน่าดูเลยนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะบอกหรือว่าปลอบใจเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็คิดนะว่าครอบครัวเนี่ยคงจะไม่บอกหรอกว่าผิดหวังในตัวเขาแต่พอมองไปที่ใบหน้าของท่านเนี่ยแค่สายตาและรอยยิ้มเนี่ยมันก็ฟ้องแล้วล่ะเจ้าฟร็อกกี้จะถามเรานะครับว่านายคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าฉันกลับไปทำงานหนักเนี่ยทุกๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าและเขาไม่รู้แล้วนะครับว่าอะไรเนี่ยทำให้เขามีความสุขซึ่งผมเนี่ยก็ได้เลือกตอบไปนะครับผมว่าเราไม่รู้หรอกแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้เสียหายนะที่เราจะลองแต่ว่าเขาเนี่ยก็เถียงกลับมานะครับว่าเขาเนี่ยได้ลองมาตั้งนานแล้วแล้วเวลาไหนล่ะที่เขาสมควรจะได้รับการพักผ่อนแล้วมันมีอะไรคุ้มค่าบ้างล่ะมีอะไรคุ้มค่าไหมที่จะทำให้เขานั้นต้องออกไปจากหม้อแห่งนี้เมื่อเขาได้พบเพื่อนๆของเขาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็มักจะถามว่างานเนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิตโอเคขึ้นหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยากจะเล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรจะเล่าเลยนอกจากเรื่องหนูแฮมสเตอร์ที่เจ้าตัวเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นั่นเองถึงแม้ว่าเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวนั้นจะแก่ก็เหอะแต่ว่าเวลาอยู่บนลู่วิ่งเนี่ยโอ้โหปึงปังเชียวนะแล้วถ้าสมมติว่าเขาไปเจอกับครอบครัวของเขาล่ะและถ้าครอบครัวของเขาถามว่าหลังจากที่ผ่านมานี้เนี่ยได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างเขาจะตอบยังไงดีล่ะว่าเขาไม่มีอะไรเลยชีวิตของเขานั้นก็ยังอยู่แบบปกติแบบนี้แหละไม่ได้มีอะไรขึ้นไม่ได้มีอะไรลงแล้วก็ปล่อยให้เวลานั้นมันได้ผ่านไปเพื่อนในวัยเดียวกันกับเขาเนี่ยพัฒนากันไปถึงไหนแล้วแต่ว่าตัวของเขานั้นก็ยังอยู่ที่นี่ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆซึ่งสิ่งที่เรานั้นจะสามารถพูดและให้กำลังใจเขาได้เนี่ยก็คงเป็นเพียงแค่คำว่าฉันเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้นะซึ่งเขาเนี่ยก็จะแปลกใจนิดหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่านี่นายเนี่ยไม่ควรจะพูดแบบนั้นนะเราเนี่ยเพิ่งเจอกันเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนี่เองแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะที่จะมาเข้าใจเขาและที่สำคัญเลยก็คือถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับฟล็อกกี้แล้วก็มันก็คงจะไม่เสียหายสำหรับเราอยู่แล้วนี่เพราะว่าเราก็มีชีวิตของเรานี่เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราใช่ไหมล่ะเพราะชีวิตของเรานั้นยังไงมันก็ต้องดำเนินต่อไปมันไม่มีวันหยุดหรอกและถ้าทิ้งเหตุการณ์ตรงนี้ไปซะอีกไม่นานเนี่ยนายก็คงจะต้องลืมฟล็อกกี้ไปอย่างแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไปเพราะว่าเขาน่ะก็เป็นเพียงแค่กบตัวหนึ่งที่กำลังโดนต้มอย่างช้าๆอยู่ในหม้อที่นายบังเอิญเดินผ่านมาเห็นก็เท่านั้นเองและเป้าหมายของนายก็คือนายน่ะอยากจะมีความสุขที่ได้ช่วยเจ้ากบตัวน้อยนี้ใช่ไหมล่ะซึ่งเราก็ขอตอบไปนะครับผมว่าเราเนี่ยอยากจะเห็นเขามีความสุขนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะตอบอะไรไปนะครับเขาก็จะตอบกลับเรามาว่าถ้านายอยากจะช่วยฉันจริงๆเนี่ยนายก็ควรที่จะดึงฉันออกมาจากหม้อแล้วสิและถ้านายอยากจะช่วยฉันจริงๆแล้วก็ทำไมนายถึงไม่พยายามที่จะปิดแก๊สล่ะถ้านายอยากจะช่วยเขาจริงๆแล้วก็ทำไมนายถึงไม่มาอยู่ตรงนี้กับเขาล่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ได้เพียงแต่นั่งลงคุยกับเขาและก็พยายามให้เขาเนี่ยออกมาจากหม้อโดยการคุยและโน้มน้าว นายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นายเนี่ยไม่ใช่เพื่อนของเขา และนายเนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนแปลกหน้า นายน่ะไม่ใช่แซฟ ฟร็อกกี้เนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องออกมาจากหม้อนี้ เพราะว่าเขานั้นน่ะไม่มีทั้ง passion ไม่มีทั้งความรัก ไม่มีทั้งความสุข และก็ไม่มีพรที่จะขอด้วย สิ่งเหล่านี้นั้นมันได้หายไปจากชีวิตของฟร็อกกี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ตอนนั้นเขานั้นได้เจอคนคนหนึ่งที่ทั้งยอมรับและก็รักในตัวเขามากๆ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอีกแล้ว และฟร็อกกี้จะถามเรานะครับว่าณต่อจากนี้เนี่ยเขาควรจะทำยังไงดี เพราะในสภาพนี้เนี่ยเขาไม่รู้อีกแล้วว่าเขาควรทำยังไง เขาไม่รู้จริงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะหาทางออกได้ยังไง ซึ่งเราตอบได้เพียงแค่เราไม่รู้ และใช่ เจ้าฟร็อกกี้นั้นรู้มาตลอดอยู่แล้วว่าเรานั้นไม่รู้ เพราะว่าฟร็อกกี้ก็คือเรา เราก็คือฟร็อกกี้ ที่เรานั้นได้ตอบมาโดยตลอดเนี่ยนั่นก็คือเสียงในหัวของเขานั่นแหละ มุมมองที่เราเห็นเขา มันก็คือภาพที่สะท้อนออกมาจากกระจก ส่วนเซตคำตอบที่ถูกเซตไว้เนี่ย มันคือเหล่าชุดคำตอบที่แซปเนี่ยเคยพูดกับฟร็อกกี้เอาไว้ เพื่อที่จะโน้มน้าวตัวเขาให้กำลังใจเขา เพื่อให้เขานั้นรู้สึกดีขึ้น เป็นเหมือนดั่งชุดคำตอบที่เต็มไปด้วยความใส่ใจของแซป และเป็นชุดคำตอบที่เต็มไปด้วยเหตุผลที่ทำให้ฟร็อกกี้นั้นยังยืนหยัดอยู่ได้ ในทุกๆวันนั้นฟร็อกกี้ได้บอกกับตัวเองว่าเขาเนี่ยควรจะออกมาจากหม้อได้แล้วนะ ถ้าเขาใช้ชุดคำตอบเหล่านี้เนี่ยมันก็ควรจะง่ายสิ แต่ทำไม การออกจากหม้อเนี่ยมันถึงได้ยากเย็นนักนะตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกสิ้นหวังจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยอยากจะอยู่ตรงนี้ไปตลอดนะ และก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่เคยพยายามด้วย แต่ว่ามันจะมีความคิดหนึ่งนะครับที่จะยับยั้งเขาอยู่ ถ้าเขาเกิดออกไปจากหม้อนี้ เขาทำทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าทุกอย่างนั้นมันไม่เปลี่ยนแปลงไปล่ะ มันจะเป็นอย่างไร และถ้าทำแล้วมันไม่ดีขึ้น แต่มันกลับแย่ลงล่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆ แล้วก็เขาคงจะรู้สึกแย่มากกว่าที่เขานั้นจะไม่ได้ออกจากหม้อนี้ด้วยซ้ำ นี่เหรอคือโลกที่เขาควรจะกลับไป เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงได้มาอยู่ที่หม้อแห่งนี้ คุยกับตัวเองโน้มน้าวตัวเองเพื่อที่จะออกไปจากหม้อยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วที่เราคุยไปทั้งหมดนั้น มันก็เป็นเพียงแค่เสียงที่อยู่ในหัวของฟร็อกกี้และมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขาเลย เพราะว่าเรานั้นไม่ได้มีตัวตนจริงๆในสายตาฟร็อกกี้ แต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ พยายามให้เขาเนี่ยออกมาจากหม้อให้ได้ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่มีตัวตนในสายตาของเขา แต่เรานั้นก็ยังพอที่จะช่วยเขาได้ ให้เขานั้นปลอดภัยออกมาจากหม้อ แล้วก็มองดูโลกที่แสนสดใส เพราะว่าเรานั้นคือผู้เล่น เราคือเรา ฟร็อกกี้ก็คือฟร็อกกี้ ฟร็อกกี้นั้นไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะว่าเรานั้นก็อยู่กับเขานี่แหละเจ้าฟร็อกกี้นั้นก็จะบอกตัวเองนะครับว่า อ้าว ที่คุยมาตลอดเนี่ย เราคุยกับคนจริงๆอยู่เหรอ แล้วทำไมถึงมองไม่เห็นเราล่ะ ถ้ามันมีแค่เสียงแบบนี้เนี่ย สงสัยมันคงจะเป็นจินตนาการหรือว่าเจ้าตัวเนี่ยคงจะประสาทหลอนไปเองละมั้ง ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะสับสนนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง ก็เลยถามไปว่า แล้วถ้านายมีอยู่จริงๆเนี่ยทำไมนายถึงไม่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าณตอนนี้เลยล่ะ ซึ่งเหตุผลมันก็ง่ายมากครับ เพราะว่าเจ้าฟล็อกกี้นั้นอยู่ในจอคอมพิวเตอร์ ส่วนเรานั้นก็คือคนเล่นจริงๆนั่นแหละ นั่นก็แปลว่าเรากับฟล็อกกี้นะครับอยู่คนละโลกกันนั่นเองทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะไปหาเจ้าฟล็อกกี้ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ เรานั้นก็อยากจะช่วยเจ้าฟล็อกกี้ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่สามารถเข้าไปในโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการพูดคุยเนี่ยก็คือทางเดียวที่เรานั้นพอที่จะทำได้กับเจ้าตัวนั่นเอง เจ้าตัวก็จะถามกลับมานะครับว่าเราเนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนแปลกหน้าสำหรับเขาที่เพิ่งเจอกันได้ไม่แค่กี่นาทีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องแคร์เขาด้วยล่ะ ซึ่งการที่จะแคร์ใครสักคนมันต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ เจ้าฟล็อกกี้นั้นเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ไปแล้ว เจ้าตัวเนี่ยก็ได้บอกออกมาว่าเนี่ยมันคือคำที่แซปเนี่ยได้พูดกับเขาในตอนที่เจอกันครั้งแรกเลยนะ ถึงแม้ว่าเจ้าฟล็อกกี้นั้นจะไม่มีอะไรให้เธอ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังแคร์เขาอยู่เลย หรือบางทีเจ้าตัวนั้นอาจจะทำผิดมาโดยตลอดก็ได้ แต่ถ้าเราเนี่ยมีตัวตนจริงๆแล้วก็ งั้นก็พิสูจน์ให้ดูหน่อยสิ ซึ่งเราก็รู้นะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ เพราะว่าฟล็อกกี้นั้นก็อยู่ในโลกของเขา ส่วนเราก็อยู่ในโลกของเรา และเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้พิสูจน์ยังไง แต่ยังไงก็ตามแต่ช่วยบอกเขาทีเถอะ บอกเขาทีว่าเขานั้นไม่ได้โดดเดี่ยว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเป็นที่จะต้องบอกชื่อเขาไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้พิมพ์ไปว่า SICXERZ Core ใช่ ผมชื่อว่า SICXERZ Core ครับ พอเราบอกไปแบบนี้แล้วเนี่ยว่าเราเนี่ยชื่อว่า SICXERZ Core เจ้าตัวก็จะรู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยมาจากอีกโลกหนึ่งจริงๆ เจ้าตัวเนี่ยกำลังคุยอยู่กับ SICXERZ Core ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ พอเจ้าตัวรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเจ้าตัวนั้นก็รู้สึก happy ดีด้าดีใจนะครับที่อย่างน้อยเนี่ยคนที่เขากำลังคุยอยู่เนี่ยก็คือคนจริงๆ แต่เขาก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่าวันนี้เนี่ยเวลาเนี่ยมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะ เขาได้ถามกับตัวเองอีกครั้งนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีแรงพอหรือยังที่จะได้ไปเผชิญกับโลกภายนอก เพราะตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังรู้สึกกลัวและกังวลอยู่เลย ซึ่งสิ่งที่เรานั้นพอจะบอกเขาได้นะครับ คือบอกว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก ถ้ามันจะเละไปสักหน่อยเนี่ยมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอก แต่ถ้าเราดูจากสีหน้าเขานะครับ เขาเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นมากๆเลย และเขายังจะถามเราอีกนะครับว่านายคิดว่ามันจะดีขึ้นไหม หลังจากที่เขาออกไปจากหม้อนี้ ซึ่งเราก็ตอบได้เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะดีหรือมันจะแย่ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มีญาณทิพย์ซะหน่อย ซึ่งถ้าเราอยากจะรู้นะครับ เราก็คงจะต้องออกไปหามัน หรือไม่ก็ต้องรอให้มันเกิดนี่แหละ นั่นคงจะเป็นทางเดียวแล้วล่ะ ที่จะทำให้เรารู้ได้ว่ามันจะออกมาดีหรือมันจะออกมาแย่ นี่แหละคือชีวิตละ นี่แหละคือสิ่งที่ฟล็อกกี้เข้าใจนะตอนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็จะถามเราอีกคำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่เราเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ได้ว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ก็ใช่เราเป็นเพื่อนกันแล้ว เราคุยกันมาตั้งนานแชร์เรื่องต่างๆกันมาตั้งมากมาย แล้วทำไมเราถึงจะไม่เป็นเพื่อนกันล่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็จะขอโทษเรานะครับที่เรียกเราว่าเป็นพวกคนแปลกหน้า หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็คงจะรู้สึกตัวแล้วครับว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้ว นี่คงจะถึงเวลาแล้วล่ะที่เขานั้นจะได้ออกมาจากหม้อนี้สักที และมันเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษนะครับที่ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเขา และการได้คุยเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะกลับไปในโลกที่มันไม่แน่นอนและวุ่นวาย หรือแม้กระทั่งจะต้องรู้สึกสิ้นหวังก็ตาม แต่ว่าชีวิตนี้ยังไงเขาก็ต้องเดินต่อไป ถึงแม้ว่าทางเดินนั้นมันจะไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยก็ตาม แต่ยังไงเขาก็ต้องเดินต่อไป และที่สำคัญเขานั้นยังจะต้องเลี้ยงแฮมสเตอร์ของเขาด้วย จะปล่อยให้เจ้าแฮมสเตอร์ตัวนี้อดตายไม่ได้เป็นอันขาด และณตอนนี้ฟร็อกกี้นั้นได้ออกมาจากหม้อแล้ว เขานั้นจะขอบคุณเรานะครับที่อยู่คุยกับเขาเป็นเพื่อน นอกจากการคุยกับตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้คุยกับใครมานานมากเลยล่ะ ฟร็อกกี้เนี่ยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ห่างไกลจากครอบครัว และรวมถึงแซปด้วย ตอนนี้เนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าชีวิตเนี่ยมันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า แต่ณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขารู้ก็คือเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะอยู่แช่ในบ่อนี้ไปได้ตลอดหรอก แล้วเขาเนี่ยจะให้คำพูดคำพูดหนึ่งนะครับที่แซปเนี่ยเคยบอกกับเขามานั่นก็คือเจ้าก้อนกรวดที่นอนอยู่ตรงชายหาดเนี่ยมันไม่ต้องการเหตุผลหรอกว่าทำไมมันถึงอยู่ตรงนั้น มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละมันก็อยู่ตรงนั้นของมันนี่แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลดคุณค่าความเป็นเจ้าก้อนกรวดลงไปเลยนะ และตอนนี้ฟร็อกกี้นั้นก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้ว กับการที่ตัวเองนั้นยังมีตัวตนอยู่และยังดำรงอยู่ณตอนนี้ และเขานั้นก็จะอยู่แบบนี้แหละ จนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่เขานั้นได้รู้สึกมีความสุขอีกครั้ง แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย เขานั้นจะต้องออกมาจากหม้อซะก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขอบคุณเราเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยเจ้าฟร็อกกี้นั้นก็จะคอยให้กำลังใจเราเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Froggy Pod นั่นเอง ดูจบแล้วเนี่ยหลายๆคนคงอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนดังจดหมายรักสำหรับคนที่กำลังจะโตเข้าเป็นวัยผู้ใหญ่ หรือว่าเริ่มมีความรับผิดชอบนั่นเอง ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะฮะ มันอาจจะมีล้มบ้าง คลุกคลิกบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง และบางทีเราอาจจะอยากจะนอนอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไร อยากจะอยู่ใน safe zone ของตัวเอง เหมือนกับมีอาการ burnout หรือว่า passion หมดไปอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเราก็อาจจะไม่มีใครให้คุยหรือว่าให้ปรึกษาด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ แล้วผมคิดว่า Froggy Pod เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสื่อเล็กๆ สื่อหนึ่งเลย ที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าชีวิตมันอาจจะไม่ราบรื่น แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ และถ้าใครเนี่ยมีเพื่อนที่ยังประสบปัญหานี้อยู่ เราลองไปคุยกับเขาดูไหมฮะ เผื่อว่าเราเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้าง ถึงมันจะไม่มากก็ตามแต่ผมว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าใจเขาได้ แต่อย่างน้อยเรายังเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขาได้ ในยามที่เขานั้นไม่สบายใจนะครับ และยังไงก็ตามแต่ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณในวันนี้ ก็ไม่มีผมในวันนี้เช่นเดียวกัน และยังไงขอขอบคุณเหล่าสมาชิกเพนฮูกนะครับผมที่คอยดันหลังผมมาโดยเสมอ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะชอบทำตัวบ้าๆบอๆก็ตามแต่ และณวันนี้เนี่ยผมคงไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นอกจากคำว่า Good night ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ